โรงเรียนบ้านตรวจอเภศรีนรงค์จัังหวดสุรินทร์สังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาตั้งอยู่ที่ถนนสายสีคอรพูมสังขะกิโลเมตรที่18ณบ้านตรวจหมู่ที่15ตำบลตรวจอเภศรีนรงค์จังังวดสุรินทร์ปัจจุบันโรงเรียนบ้านตรวจเปิดทำการสอน4ระดับคือระดับก่อนประถมศึกษา ระดับปฐมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น391คนผู้บริหารสถานศึกษา2คนข้าราชการครู24คนครูตาจ้าง1คนธุรการ1คนและนักการพันโรง2คนโรงเรียนบ้านตรวจมีพื้นที่เขตบริการหลัก3หมู่บ้านอันได้แก่บ้านตรวจหมู่1และหมู่15 บ้านใหม่ไทยเจริญหมู่12ตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาววรกรสิงห์ทองดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาและนายประวัติชนะัยดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาสีประจำโรงเรียนบ้านตรวจคือสีเขียวเหลืองเขียวหมายถึงความเจริญเติบโตและความร่มรื่นสดชื่น เหลืองหมายถึงแสงสว่างและปัญญาเขียวและเหลืองจึงหมายถึงสีที่ทำให้เกิดความร่มรื่นก็เกิดแสงสว่างคือปัญญาคําขวัญประจำโรงเรียนบ้านตรวจร่มรื่นสวยงามคุณธรรมเรื่องลือฝึกปลือเปลืองปราดประชาราชชื่นชมปรัชญาประจำโรงเรียนบ้านตรวจคือการศึกษาคือแสงสว่างของชีวิตอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านตรวจ มีคุณธรรมน้อมนำความพอเพียงเอกลักษณ์ของสถานศึกษาโรงเรียนวิถีพุทธปรัชญาของโรงเรียนคือการศึกษาคือแสงสว่างของชีวิตอักษรย่อของโรงเรียนบอใบไม้ต่อเต่าโดยมีโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนบ้านตรวจคือฝ่ายบริหารประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการสถานศึกษาบริหารงานภายใต้ รูปแบบของคณะกรรมการสถานศึกษาแบ่งสายงานออกเป็น4ฝ่ายประกอบด้วยฝ่ายบริหารงานทั่วไปฝ่ายบริหารงานวิชาการฝ่ายบริหารงานงบประมาณและฝ่ายบริหารงานบุคคลมีรูปแบบการจัดการศึกษาโดยแบ่งสายงานเป็นหัวหน้าช่วงชั้นประกอบด้วยหัวหน้าช่วงชั้นอนุบาลหัวหน้าช่วงชั้นที่1หัวหน้าช่วงชั้นที่2หัวหน้าช่วงชั้นที่3และหัวหน้าช่วงชั้นที่4 โรงเรียนมันตรวจมุ่งพัฒนาและให้การศึกษาแก่เยาวชนโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและฐานะของผู้เรียนมุ่งมัน่นที่จะสนองความต้องการของสังคมและพัฒนาบุคลากรทุกด้านให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์ด้วยการเป็นพลเมืองที่ดีมีความรักชาติศรัทธานในศาสนาและจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์มีคุณธรรมจริยธรรมมีระเบียบวินยัยมีความรับผิดชอบ มีสุขนิสัยที่ดีและสุขภาพพลนานามัยสมบูรณ์มีจิตใจและอารมณ์มั่นคงมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและการประกอบอาชีพดำรงชีวิตในสังคมอย่างสันติสุขภายใต้ปรัชญาของเิรธฐกิจพอเพียงมีจิตสาธารณะอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเห็นคุณค่าของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนซึ่งสอดคล้อง กับเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษาของประเทศและความต้องการของชุมชนที่มุ่งผลิตผู้เรียนที่สมบูรณ์พร้อมทางด้านร่างกายด้านสติปัญญาและด้านคุณธรรมโรงเรียนบัานตรวจบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าโรงเรียนบัานตรวจจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตร,รฐานครูได้รับการพัฒนาสู่มืออาชีพ โดยชุมชนมีส่วนร่วมภายใต้หลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงพันธกิจของสถานศึกษาส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนการสอนเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานพัฒนาครูและบุคลากรทานการศึกษาให้เป็นมืออาชีพสามารถจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้เต้าประสงค์ของโรงเรียนผู้เรียนมีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาครูและบุคลากรในการศึกษาสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานวิชาชีพชุมชนมีส่วนร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา และสถานศึกษามีสถานที่และบริบทที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้กลยุทธ์ของโรงเรียนกลยุทธ์ที่ 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนกลยุทธ์ที่ 2. ส่งเสริมพัฒนาครูสู่มืออาชีพกลยุทธ์ที่ 3. สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษากลยุทธ์ที่ 4. ส่งเสริมพัฒนาการสร้างสังคม่นการเรียนรู้ ผลจากการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพก่อให้เกิดภาคความสําเร็จของโรงเรียนมั่นตรวจในด้านผู้เรียนนักเรียนอ่านออกคิดเขียนได้ตามความสามารถในแต่ละระดับชั้นเน้นการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนักเรียนมีวินยัยรู้รับผิดช,ชอบตามกรอบระเบียบวินัยของโรงเรียนนักเรียนมีวิถีสุขสุขนิสัยที่ดีมีสุขภาพจิตสดใสสุขภาพกายแข็งแรงในด้านครู และบุคลากรในการศึกษาครูเป็นผู้มีจรรยาบัณตามมาตรฐานวิชาชีพและน้อมนำหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ในด้านการบริหารจัดการบริหารงานโดยเน้นหลักธรรมพิบาลควบคู่กับหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษาโดยยึดหลักบวรบ้านวัดโรงเรียน และผลจากการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพก่อให้เกิดภาคีเครือข่ายด้านการศึกษาที่ช่วยสนับสนุนและมีส่วนร่วมกับโรงเรียนบ้านตรวจในการพัฒนาผลผลิตเพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพสืบไป